มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขนมเส้นคือเก่าครับ จักสิกินอิหยังดีแต่ละมื้อนะครับเนาะ มีหยังก็กินไป แซ่บคือเก่าล่ะครับ มาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผมมาเด้อครับจวดนำกันครับ ขนมเส้นอีกแล้วครับ กินไก่ครับ